สวัสดีค่ะ ตอนนี้แหม่มอยู่บนถนนเอกชัยนะคะ กำลังจะเข้ามาดูบ้านหลังหนึ่งในโครงการปริญญลักษณ์เอกชัยบางบอนค่ะ ซึ่งอยู่ในซอยเอกชัย แปดสิบเจ็ดทับหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ โครงการนี้นะคะจะห่างจากถนนเอกชัยเพียง สองร้อย เมตรค่ะ เข้ามาปุ๊บเราจะเจอป้อมยาม บ้านหลังที่เราจะไปดูคือหลังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราแลกบัตรเข้าไปดูบ้านกันนะคะ จากถนนเมนของโครงการค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ซอยหก เข้ามาแล้วเนี่ยก็คือหลังที่สามขวามือนะคะ บ้านรุ่นนี้เป็นรุ่นหน้ากว้าง สี่ เมตรค่ะ ที่ดินประมาณ สิบแปดจุดห้า ตารางวา สามารถจอดรถได้หนึ่งคันค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูบ้านกันนะคะ เมื่อเราเข้าบ้านแล้วนะคะ บ้านหลังนี้จะแบ่งไว้เป็นสัดส่วนค่ะ ชั้นล่างจะมีส่วนรับรองแขกค่ะ มีกั้นปิดประตูไว้เรียบร้อย เป็นสัดส่วนดีเลยนะคะ ดูโล่งมากเลยนะคะสำหรับหลังนี้ พอเข้ามาด้านหลังค่ะ จะมีส่วนของห้องน้ำชั้นล่าง แล้วก็ห้องครัว สำหรับครัวนะคะ เราจะมีครัวในกับครัวนอกค่ะ ด้านหลังเรามีการต่อเติมมุงหลังคาไว้เรียบร้อยค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างพอสมควรเลยค่ะ สามารถทำครัวหนักได้เลยนะคะ เพราะหลังบ้านเราเนี่ยไม่ชนใคร ส่วนครัวในนะคะ จะมีเฟอร์นิเจอร์ built-in เอาไว้นิดหน่อยค่ะ สำหรับเก็บล้างได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปดูชั้นสองกันค่ะ ตรงชั้นสองนะคะ เราจะมีอยู่สองห้องนอนค่ะ เป็นห้องนอนด้านหน้าและก็ด้านหลัง ในส่วนของห้องนอนด้านหน้านะคะ จะมีห้องน้ำอยู่ใกล้ๆเลยนะคะ พอเราเข้าห้องมาแล้วเนี่ย ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่ค่ะ เอ่อ ห้องนี้เนี่ยเจ้าของให้เฟอร์นิเจอร์ไว้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตียง โต๊ะเครื่องแป้ง ตู้เสื้อผ้า สภาพดีมากเลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ส่วนห้องนอนด้านหลังนะคะ มาตรฐานของขนาดห้องเนี่ยทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ว่าเจ้าของเนี่ยใช้เป็นห้องเก็บของไว้ค่ะ แล้วตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปห้องชั้นสามนะคะ ในส่วนชั้นสามค่ะ ห้องที่เจ้าของได้ใช้อยู่อาศัยเองก็คือห้องนี้เหมือนกันค่ะ เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้องนี้เราให้ไว้ด้วยนะคะ เป็นยังไงคะ ห้องดูใหม่มากเลยนะคะ แต่มีผู้อยู่อาศัยค่ะ ส่วนด้านหลังของห้องนี้นะคะ ก็คือเป็นห้องเก็บของเอาไว้เหมือนกันค่ะ แทบจะไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยนะคะ หลังบ้านเรานะคะ จะติดคลอง ลมพัดเย็นตลอดวันเลยนะคะ เราเข้าไปดูบ้านหลังนี้กันมาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนใจไหม เข้ามาชมบ้านกันก่อนได้นะคะ หากท่านใดสนใจเข้าชมบ้านติดต่อหาบุษบงได้ค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก หนึ่ง เจ็ด เก้า หก สี่ อ้อ บ้านหลังนี้ราคาเพียง สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ลองเข้ามาดูกันก่อนค่ะ วันนี้ยังไงขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ